โอเค ไปโน่นจ้าไปโน่นจ้าอ่า ลูกลูก ลูกวันนี้ผิดผิดจุดอ่ะลูกวิ่งมาทำไมอ่ะของลูกมีโน่นอ่ะ อันนี้อันนี้อ่าของลูกอันนี้ อันนั้นของเพื่อนอันนั้นของเพื่อน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยครับต่อเลยอ่าต่อเลยต่อเลยไม่เป็นไร อ่าโอ้โหตอนนี้กำลังดูเดือดครับดูเดือดดูเด็ดเผ็ดมัน ดูเด็ดเผ็ดมันโอ้ สูสีกันมากครับตอนนี้สูสีกันมากไม่มีใครนำใครเท่าไหร่ครับตามกันมาติดๆครับตอนนี้ ตามกันมาติดๆ